สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพายวันชัยนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว ครับเร็วลูก ครับ
เช้านี้ก็เป็นเช้าวันพุธนะคะ ก็พาพี่พายวันชัยของเรานะคะ ออกเดินแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อจะไปเข้าร่ม ก็พาเดินออกกำลังกายนะคะ แต่เช้าๆเลย กินลูกขนุนนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะคะ ก็ฝนไม่ค่อยเริ่มตกแล้วนะคะ หญ้าก็จะไม่ค่อยมีหญ้าสีเขียวก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ พี่พายวันชัยก็ได้ทานนะคะ ลูกขนุนแต่เช้าเลยวันนี้ อร่อยใช่ไหม วันนี้ก็ นะคะ พาน้องนะคะออกเดินแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อ พ่อควานแม่ควานจะได้ไปทำงานกันนะคะ ก็พาออกเดินตั้งแต่เช้าเลยสำหรับวันนี้ก็พี่พายวันชัยก็มาสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ในตอนเช้า อร่อยไหม
ครับ
อร่อยไหม
ไหนครับ กินเคี้ยวหน้าแดกเลย
พี่พายวันชัยก็นิ่งแล้วนะคะ นิ่งมากๆเลย แต่ว่าไม่รู้ว่า จะตกมันอีกไหมนะคะ เดือนกรกฎานี้นะคะ จะครบเขาตกมันรอบสอง ก็มาคอยลุ้นกันนะคะว่า น้องจะตกไหม หญ้าแถบโซนนี้ก็เริ่มแก่หมดแล้วนะคะ
ยากเหลืองแล้ว
เพราะว่า ฝนไม่ตกหลายวัน
มันไม่ตกฝนไม่ตกนานแล้วเนอะ มันหอมดีนะ กิน หมดเลย
บรรยากาศยามเช้าๆก็จะ เงียบหน่อยนะคะ ก็จะมีแต่เสียงนก เสียงอะไรนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ที่เราอยู่
เมื่อคืนสงสัยแม่โมโพเล่นนะ เก้าเก้า ของขยะบินกระจายหมด
กินลูกขนุนเสร็จก็จะไป เลาะหากินหญ้าต่อนะคะ พี่พลายวันชัยของเรา บรรยากาศก็ แบบฝนไม่ตกนะคะ แต่ว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบ ลมๆนะคะ เหมือนตั้งแต่เช้าเลย เมื่อคืนก็ลมทั้งคืนนะคะ น้องช้างก็ เล่นนะคะ เล่นกล เสียงปิ้วเป้าปิ้วเป้าทั้งคืนเลย น่าจะเสียงแม่โม่โพนะคะร้อง แต่ว่า บรรยากาศในตอนเช้านี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เห็นแต่ตูดเนาะ ไม่เห็นหน้าเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปในเช้านี้นะคะ แม่ขวัญก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่พายวันชัยนะคะ ช้างตกงาน ที่พัทยาด้วยนะคะ ปิดคลิปหน่อยครับ
ครับลูก นะครับ
สวัสดีค่ะ